วันนี้ Soft Spoon ขอเสนอวิธีการอุ่นข้าวต้มมัดไส้กล้วยสูตรเจลลี่ ใช้หม้อนึ่งอาหารต้มน้ำจนกระทั่งน้ำเดือด เปิดฝาหม้อนึ่งอาหาร นำข้าวต้มมัดไส้กล้วย Soft Spoon ออกจากช่องฟรีซ เปิดฝาเล็กน้อย แล้วนำไปอุ่นในหม้อนึ่งอาหาร ใช้เวลาในการอุ่น สิบห้า นาทีตามคำแนะนำ นำข้าวต้มมัดไส้กล้วย Soft Spoon ออกจากหม้อนึ่ง คนส่วนข้าวเหนียวให้เข้ากัน จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้เซ็ตตัวเป็นเจลลี่ เพียงเท่านี้ก็พร้อมรับประทานได้ทันที ข้าวที่มีเนื้อสัมผัสแบบเจลลี่จะช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาการกลืนสามารถกลืนได้ง่ายขึ้น ไม่เคลือบปากและติดคอ เนื้อเจลของเราไม่แตกเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อสัมผัสกับน้ำลาย นอกจากการรังสรรค์เมนูใหม่ๆแล้ว Soft Spoon ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเมนูเดิมของเราให้ดียิ่งขึ้น เพื่อคุณค่าทางโภชนาการ ความปลอดภัย รสชาติที่ถูกปาก และความสุขในการรับประทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา Soft Spoon เพราะอาหารคือความสุข